เป็นไงครับทายถูกกันบ้างไหมครับและนี่คือขั้นตอนของการติดตั้งตัวอักษรที่เป็นชื่อบ้านนะครับ คาซ่าแล้วเว้นไป2ตัวอักษรเคาะ2ทีพูดเหมือนเป็นแป้นพิมพ์เชียว มีคนทักมานะครับว่าผนังปูนเนี่ยสวยมากซึ่งจริงๆแล้วขั้นตอนในการทำนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับหนึ่งในขั้นตอนรายละเอียดนะครับสำหรับการทำบ้านหลังนี้ก็คือ texture ปูนที่ผมเคยลงคลิปเล่าให้ฟังนะว่าหลังจากที่เดินทางไปดูเราจะเห็นว่าเขาจะนิยมฉาบแบบเขาเรียกว่าดิบๆซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะเริ่มต้นจากสมัยก่อนที่เขาไม่ได้มีช่างฝีมือและความรีบร้อนของเขาเขาก็เลยฉาบออกมากลายเป็นเสน่ห์และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากได้สำหรับบ้านฟาร์มสไตล์สเปนของที่นี่และเมื่อเราทำออกมาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการ
ไม่มีอุปกรณ์
cover ด้วยการฉาบตัวนี้ผมเลยได้ทีมคุณหลุยมาช่วยคุณหลุยอันนี้เราใช้ปูนลักษณะไหนฮะ
ปูนฉาบของลูกดิ่ง
ปูนฉาบของลูกดิ่งเกาะแน่นเลยฉาบทับเข้าไปแต่ว่าลักษณะการฉาบถ้าเกิดว่ามองด้านบนจะเห็นว่าตอนนี้มันเป็นคลื่นบางคนชอบแบบนี้แต่ว่าของผมเนี่ยผมไม่อยากให้มันเป็นคลื่นและเป็นสันชัดมันเลยมีขั้นตอนหนักไปกว่านั้นอีกคุณหลุยทำยังไงฮะ
พอเราป้ายเสร็จพอปูนทิ้งให้มันเซ็ตตัวหมาดๆทีนี้เราก็จะใช้โฟมในการปั้นเป็น texture ขึ้นมา
ให้เป็นคลื่นแบบนวลนวลเนียนๆ
ใช่ครับ
ก็คือแสดงว่าเราจะไปปาดไอ้ตัวสันที่เราเห็นชัดๆเนี่ยออก
ตรงนี้เราจะต้องใช้จินตนาการว่ามันจะมีสันยังไงเพราะตอนนี้มันป้ายไว้จังหวะเท่ากันหมด
คล้ายๆเกล็ดปลาตัวนี้มันจะถูกปาดเนียนแล้วก็แล้วแต่ว่าตรงนี้เราจะปล่อยนูนสูงกว่าตรงนี้ต่ำกว่าแล้วแต่นี่คืองานศิลปะฝากไว้กับคุณหลุยนะ
ใช่ ครับ
ที่เห็นแบบนี้เนี่ยฉาบยากกว่าฉาบปูนเรียบอีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหาช่างที่จะฉาบได้โดนใจแบบนี้ยากมากๆเลยอันนี้แหละฮะคือรายละเอียดที่พอภาพรวมของอาคารออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นและก็อารมณ์ที่อยากได้เลย และนี่คือขั้นตอนของการติดตั้งตัวอักษรที่เป็นชื่อบ้านนะครับซึ่งตัวอักษรพวกนี้จะต้องหล่อปูนขึ้นมาแล้วก็มีขั้นตอนในการติดตั้งเนี่ยที่ค่อนข้างจะต้องใช้ช่างที่มีการชำนาญการเป็นพิเศษเลยทีเดียวและนี่เป็นบ้านหลังแรกเลยที่ผมตั้งชื่อให้กับเขาเพราะว่าเป็นบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเดินทางไปที่เกาะ Menorca ของสเปนและบ้านนี้ก็เลยชื่อว่า CASA MENORCA อย่างที่เห็นนั่นเองนะครับ เหมือนว่าเราเปิดมาคาไว้ตลอดเวลา ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านฟาร์มสไตล์สเปนหลังนี้ในเรื่องของการตกแต่งให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ